ค่ะ
จากสักครู่นี้นะครับมีการจับรางวัลรางวัลใหญ่ไปแล้วเป็นรางวัลซากุระใช่ไหมครับ
ซากุระจาก
นะ
ผู้ ผู้
ผู้จัดการอาวุโสของเรา
โส อ่า
<laughs> นะครับครั้งนี้ก็ต่อไปเราก็จะมาจับรางวัลเป็น gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทพร้อมกับกระเป๋าสีสันสดใส
นะครับ สวยมาก นะครับ
นะคะ
ก็เท่ากับว่าจะได้ gift voucher หนึ่งใบแล้วก็ได้กระเป๋า
ใส่ลงไปในกระเป๋าแบบนี้เลย
โอ
น้องๆมาเข้ามาติดต่อได้แบบนี้เลย
้ดูดีมาก
แล้วรายชื่อมาจากไหนครับรายชื่อ
รายชื่อมาจากนี่นะครับมาจากคนที่ร่วมเล่นเกม กุ๊กกิ๊กสบายดีทีวีแล้วก็มาเข้ามาโพสต์ที่ Lee club Thailand ของเราเราก็จะมาอยู่กันในกล่องนี้แล้วนะครับนะฮะนี่เดี๋ยวผมขยับ
ถูกต้องนะคะห้าสิบกว่าชีวิตจับออกไปแล้วเมื่อกี้จาก
เราต้อง
ผู้จัดการอาวุโส
กี่คน
อันนี้ยี่สิบรางวัล
ยี่สิบรางวัลนะเดี๋ยวผมเขย่าเขย่าเลยนะ อ่า
อ่า โอ้โห
กุญแจกุญแจ กุญแจอยู่ในกระเป๋าผมอุ้ยหาไม่เจอ
เอาแล้ว
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว
เอาแล้ว
อ่านี่นะครับกุญแจนะครับไขเข้าไปนะครับเปิดออกมาเดี๋ยวผมจะจับดูนะครับสักสิบคนก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุณเกจับอีกสิบคนนะ
อ่าฮะ โอเคเก๋ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก๋อ่านให้ดีกว่านะคะ
หนึ่ง อ่ะสอง
คนแรกคนแรกคุณอะรงกรนะคะ คนที่สองค่ะ อ่านว่าคุณรับ รับอะไรดีคะเนี่ย
คุณอะไรครับรัฐ
รับโซดี้
ลับโซดี้
สักอย่างหนึ่ง
อ่าน
ขออภัยถ้าอ่านพลาด
นะฮะถ้าอ่านผิด
สาม คุณมาโน นะคะอ่าสี่คุณหงนะคะ ห้าคุณ S I A S I A ใส
S I A ไซ ทีลา ทีลวัฒน์
สักอย่าง something
ธีรวุฒิ
นะคะแล้วก็คุณบิ๊กกี้นะคะ
คนที่
โอ้โห โอเค
คุณเก๋ครับผมผมขอจับยี่สิบคนเลยแล้วกันนะคุณคุณอ่านไปแล้วกันนะ
ได้ค่ะค่ะค่ะ คุณจังกี้นะคะ ต่อมาเป็นคุณ ปันนีนะคะ แล้วก็คุณเอมมี่นะคะ คุณเอมมี่
เดี๋ยว
คุณนับนะคะ แล้วต่อมาคุณสุรีพรค่ะ คุณสุรีพรนะคะ ค่ะ อันนี้สองคนสุดท้าย
ไม่ใช่ครับจำไม่ได้แล้วกี่คนเดี๋ยวเรามาได้
จำไม่ได้ <laughs> สดรายการสด งั้นคุณพูดต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคุณเก๋คุณนับเด็ดเท่าไหร่ล่ะ
สอง สาม
นี่นี่
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอดีแล้วค่ะสิบพอดีค่ะ
สิบแล้วนะเราทั้งหมดยี่สิบเดี๋ยวผมจับให้ได้ยี่สิบเลย
ค่ะ อันนี้คนที่สิบเอ็ดท่านที่สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด
โอ้ อ่านยากค่ะ โอม โอม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณพชพล
สี่
นะคะ ต่อมาคุณมาไรทองนะคะ นี่มีชื่อภาษาไทยแบบนี้เราอ่านกันง่าย และนี่คุณคุณพัฒพัทรกุลค่ะนะคะ ต่อมาคุณสุภาวดีค่ะค่ะ ต่อมาคุณไนตี้ค่ะ คุณวิทย์ต่อเลยค่ะ
เอ่อคุณ เอ่อ ยู เอ็น จี
อุ้งอุ้ง
อุ้งนะฮะ
ได้นะคะอ่าฮะ
อุ้งจ๋า
ค่ะแล้วก็คุณสุ
อ๋อ
ปาน ดาค่ะ สุดท้ายและท้ายสุดหรือยังคะ
สุดท้าย นี่มีอีกสองคนคุณวิชัยนะครับโอ้โหหน้าผู้หญิงแต่ชื่อวิชัยนะครับ
โอเค <laughs> อ่าเดี๋ยวนี้เราดูดูกันไม่ออกนะคะ คนสุดท้ายค่ะ คนสุดท้ายคุณพิมนิดาค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบ รายชื่อนี้รับ
Gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาท
เชอร์ ห้าร้อยบาทพร้อมกับกระเป๋าใบนี้แบบนี้นะคะ
พร้อมกับ นะ
เราจะส่งให้คุณติดต่อกลับเข้ามาในหน้า
นะครับ
Facebook ของเรานะคะ เข้ามา confirm และยืนยันกันค่ะ
อ่านะครับ
โอเค ค่ะ งั้นก็ขอบคุณ และ
ขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะครับและยังไงต่อไปก็เชิญร่วมรายการกิจกรรมของเราได้อย่างต่อเนื่องติดตามผ่านทาง Facebook ของเราได้เลยนะครับ Lee club Thailand นะครับ
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดมันเลย